ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพราะว่าพออีกแล้ววันนี้ก็จะมา รีวิวแอปนะคะซึ่งเป็นแอปหา Server ที่แบบง่ายมากที่มีทั้งพอร์ตและ IP ให้เลยนะ ก่อนอื่นเข้าไป Store พิมพ์ว่า server server for minecraft นะ เนี่ยมันจะเป็นมีสีเขียวๆกับอันนี้ให้เรากดอันข้างล่าง แล้วก็กดติดตั้งนะคะแล้วก็เปิดเลย ซึ่งพอก็ใช้ตัวนี้แหละเวลาหา Server เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ มันก็จะให้เลือกเวอร์ชัน มีตั้งแต่ 0.8.1 ยัน 0.11.2 ของพอในที่นี้พอจะเป็น 0.11 นะคะ นี่มีเยอะแยะหลากหลายมากเลย โอ๊ยขอโทษนะคะ อาจจะเป็น เซิร์ฟนี้ละกัน เอากดเข้าไป ไม่ต้องกดหรอกค่ะ แค่พิมพ์ตามนี้นะคะ นี่ ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาพิมพ์นะคะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะเด้งออกมาเลย เห็นไหม 7778 จุดนี่ ไม่ได้มีไว้เร็วนะนี่ เล่นได้ดู แต่มันไม่รู้นะคะว่าเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟอังกฤษน่าจะอังกฤษมันส่วนใหญ่ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย แล้วมันถ่ายในบนแม่น้ำ ดี เกิดมาก็เห็นแล้ว นี่มันจะบอกว่าอะไรจีพาสเวิร์ดแล้วก็ใส่เข้าไป G A T E R นี่ ด้วย ไม่หอเช้าแล้วนะ ให้อยู่ เนี่ยค่ะเป็นเซิร์ฟ บลาบลาบลา ซึ่งเราทำอะไรวะ เออนั่นดิ เนี่ยเขาให้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว เขาจะทำอะไร มันก็ไม่มีอะไรนี่ งั้นคลิปนี้พรก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย